จากกรณีเมื่อวานนี้ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สถานการณ์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ ทหารกัมพูชาโจมตีฝ่ายเราอย่างหนัก การสู้รบ ขยายวงกว้างและมีความรุนแรง ด้วยจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง กระสุนลูกจรวด ห้าพัน นัด โดรนพลีชีพ หรือโดรน เอฟ พี วี จำนวน สามสิบสาม พื้นที่ ใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายเราในหลายแนวรบ โดยเฉพาะในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เถียงตามอก จังหวัดศรีสะเกษ และช่องคนา ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายเราตอบโต้ด้วยอาวุธอย่างได้สัดส่วน ปัจจุบันยังมีสถานการณ์อยู่ตลอดแนวการวางกำลัง จากผลการปะทะอย่างหนักตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมา ฝ่ายเราได้สูญเสียนักรบสละชีพเพื่อพิทักษ์ชาติไปจำนวน สี่ นาย บาดเจ็บรวม หกสิบแปด นาย ฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิต หกสิบเอ็ด นาย บาดเจ็บยังประเมินไม่ได้ในขณะที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลเอกชัยพฤกษ์ ด้วงประพัฒน์ เสนาธิการทหารบก หรือเสกทบ ได้เดินทางเข้าเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมกับให้กำลังใจขอให้หายดีโดยเร็ว โดยทหารหลายนายได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด อาวุธหนักและกระสุนปืนเล็ก รวมถึงกำลังพลจากหน่วยรบพิเศษ โดยระหว่างการพูดคุยกับทหารรายหนึ่ง ซึ่งถูกยิงในระยะประชันชิดเพียง ห้า เมตร ขณะกำลังใช้บังกะลอตอร์ปิโดเปิดช่องทำลายสนามทุ่นระเบิด พลเอกชัยพฤกษ์ได้ให้กำลังใจด้วยการตบบ่า พร้อมกับกล่าวว่า โอ้โห มึงเก่ง เดี๋ยวเอาคืนให้หมด เหลืออีกสี่ที่หมาย เดี๋ยวจัดการ แต่ในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั้น สายตาของเสกทบได้ไปสะดุดกับซองพลาสติก ที่วางอยู่บนหมอนของทหารนายดังกล่าว ก่อนหยิบขึ้นมาดู พร้อมถามว่า นี่อะไรอะ ซึ่งพบว่า เป็นซองพระบรมฉายาลักษณ์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทหารคนดังกล่าวได้พกติดตัวไว้เสมอโดยทหารคนดังกล่าวได้ตอบสั้นๆว่าพกติดตัวตลอดครับพลเอกชัยพฤกษ์ได้ตอบว่าเยี่ยมพร้อมยกมือไหว้ซองพระบรมฉายาลักษณ์อย่างนอบน้อมและกล่าวว่าพระคุ้มครองก่อนวางไว้ที่เดิมและตบบ่าเพื่อให้กำลังใจอีกครั้งจากนั้นเสกทบได้เดินเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บรายอื่นๆพร้อมกับถามสารทุกข์สุขดิบและย้ำว่าเราจะเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมดพร้อมเผยว่าการปฏิบัติการในหลายพื้นที่มีความคืบหน้าแม้กัมพูชาจะเพิ่งใช้โดรนทิ้งระเบิดและอาวุธหนักโจมตีมากขึ้นโดยเสกทบระบุอีกว่าเหตุปะทะเริ่มจากฝ่ายกัมพูชายิงใส่ทหารไทยในขณะที่ทำถนนในดินแดนไทยทำให้ไทยมีสิทธิ์ตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยไทยพร้อมกับยืนยันว่ากองทัพมีข้อมูลชัดว่าฝ่ายไทยไม่ใช่ผู้เริ่มก่อนตามที่กัมพูชาเผยแพร่ด้านยุทธการการยึดพื้นที่คืนต้องใช้เวลาและต้องทำอย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลโดยตั้งเป้าลิดรอนขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามให้หมดสภาพเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำในอนาคตพร้อมกับขอโทษประชาชนที่ได้รับผลกระทบและต้องอพยพออกจากพื้นที่